สวัสดีครับพี่น้อง แฟนๆ channel หมอยาฮากไม้ นะครับมื้อนี้สิพา พี่น้องนะครับมา รู้จักกับพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง นะครับ เป็นสมุนไพรที่ อยู่ในหลายตำรับยา นะครับพี่น้อง ที่ หมอยาทั้งหลายนะครับ ให้การยอมรับว่าเป็นสุดยอดแห่งยาสมุนไพร นะครับ เป็นอีอย่างนั้นที่ที่พาพี่น้องมา ทำความรู้จักนะครับ นี่พี่น้อง ต้น กำแพงเจ็ดชั้น อ่าหลายผู้หลายคน เคยได้ยินแต่สื่อพี่น้องต้นกำแพงเจ็ดชั้นเป็นจังไดจ้ะอ่าลักษณะแบบใดใบแบบใด กิ่งแบบใดงาแบบใดผลแบบใดนะครับมื้อนี้ สิ มาไขปัญหานะครับความข้องใจของพี่น้อง ต้นกำแพงเจ็ดชั้นก็คือต้นนี้พี่น้องนี่นี่นี่ลักษณะใบของเรา มีสื่อเอิ่นตามท้องถิ่นต่างๆหลายสื่อ ครับพี่น้องเช่น ต้นตุลุมนกเพิ่นก็เอิ่นตาใกล้ตาใกล้ ขอบกระด้งพลองนกกระดุมนกน้ำนอง ตาไก่ นะครับตากวง เครือตากวง นะครับหลายๆสื่อพี่น้อง แต่ว่าขันมาเครือตากวง ก็ ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับเพิ่นก็เอิ่นสื่อพ่องๆกันไป อ่ากำแพงเจ็ดชั้นนะครับเป็นไม้ เป็นไม้พุ่ม นะครับล่อเลื่อย นะครับเนื้อแข็ง มีความสูง สองถึงหก เมตรนะครับต้นสูงก็มีอยู่พี่น้องต้นหมักสูงก็มี นะครับต้นนี้ก็บ่เตี้ยเด้นี่ต้นใหญ่อยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโคนพี่น้อง นะครับ เปลือกต้นเรียบนะครับสี เท่านวล ด้านไม่ด้านในนะครับของของไม้นี่มีวงปีชัดเจน นะครับวงปีนั่นที่ออกสีแดงแดงพี่น้อง อ่าพบทั่วไปตามป่าเบญจพรรณป่าดิบริมน้ำนะครับป่าชายเลน ที่ที่มีความสูงหกร้อยเมตรขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดพี่น้องไปเบื้องเงา ไปเบื้องโค่นของเรา ส่วนที่ ที่ใส่เป็นเป็นยาพี่น้อง ส่วนที่เฮาที่สิ ไปใส่เป็น เป็นสมุนไพรเป็นยาก็คือส่วนนี้พี่น้อง นี่คือ ต้นกำแพงเจ็ดชั้นพี่น้อง ลักษณะเปลือกต้นเป็นแบบนี้ นะครับเป็นเปลือกต้นเรียบนะครับมี มีกระทะน้อยๆมุนๆ นี่พี่น้อง เปียกต้นเล่า ถึงจะเป็นไม้พุ่มนะพี่น้องแต่ว่า กิ่งของเราก็สิโน้มตามลงไปเรื่อยๆเป็นคึกลักษณะคล้ายๆเครือ แต่ว่าเป็นต้น อยู่นี่มีสมุนไพรหลายชนิดพี่น้องนี่ จังนี้ก็แม่น นะครับ หมอยาฮากไม้เคย นำไปใส่ประโยชน์นะครับโดยการตัดเอาไป เฮ็ดยาสมุนไพร นะครับไปฝานตากแห้งเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งวงปีอีกที่หนึ่งว่าเป็นยังไง นะครับ เป็น พืชสมุนไพรที่ หมอยาทั้งหลายนะครับเพิ่นนำไปเขาในหลายตำรับ นะครับ ใบเป็นใบเดียวออกเรียงสลับ นี่พี่น้องใบเดียวออกเรียงสลับกัน ใบลักษณะรูปลี่พี่น้อง อ่าหลังใบนี้มั่นชัดเจน ท้องใบสีอาจจะสีจางเนี่ยแต่ก็เขียวอยู่คือเก่านะครับพี่น้อง ลักษณะดอกก็เป็น ออกดอกเป็นช่อนะครับแบบกระจุก นะครับแขนงสั้นๆ ตามซอกใบและปลายกิ่งนะครับลักษณะผลก็คือกันพี่น้องผลค่อนข้างกลมนะครับ หรือเป็นกระสวยนะครับผลอ่อนสีเขียวเมื่อสุกมาจะสีแดง หรือแดงส้ม นะครับ สรรพคุณทางยาของเราพี่น้องฟังสรรพคุณทางยาจักหน่อยสรรพคุณทางยานะครับต้นเป็นยาบำรุงโลหิต ใช้ลำต้นต้มน้ำดื่มเป็นยาบำรุงกำลัง นะครับรากฟอกโลหิตแก้โลหิตเป็นพิษ โลหิตจางนะครับโดยการผสมกับต้น กระดูก นะครับ หรือจะใช้รากดองกับเหล้าก็ได้ ส่วนมาก สิใส่เถานะครับหรือใส่รากนะพี่น้อง ไอ ใบของเรามีรสชาติฝาดสามารถกินเป็นผักได้พี่น้องยอดอ่อนกินเป็นผัก อ่า นอกเหนือจากนั้นนะพี่น้องต้น ยังบำรุงหัวใจนะครับราก บำรุงน้ำเหลือง รากมีรส เมาเบื่อฝาดนะครับ ต้มหรือดองเหล้าแก้ลมอัมพฤกษ์นะครับรากรักษาโรคตา นะครับแก้ไข้ แก้ประดงโดยการใช้ต้นผสมกับ เปลือกต้นกระดูกนะครับแก้หืด ใช้ต้นผสมกับ ต้นพระพาหรือแก่นพระพานะครับแก่นโมกหลวงแก่นจำปา ต้นสบู่ขาว ต้นคำลอก ต้นพรองเหมือด นะครับ โดยการ ต้มผสมกันนะครับพี่น้อง แก้โรคหืดแก้ ลำต้นแก้ขับเสมหะหรือช่วยขับเสมหะพี่น้องนี่คือสรรพคุณทางยาเออนอกเหนือจากนั้นพี่น้อง ลำต้นนะครับแก้เบาหวาน โดยการใช้ ลำต้นผสมกับ แก่นสัก ราก อทองบัญช่างนะครับหัวข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ นะครับหญ้าชนากาทั้งต้น นะครับต้มน้ำดื่มแก้เบาหวานผมนะครับพี่น้องมักวิดีโอนี้
ประมาณนี้พี่น้อง
นะครับกำลังแรงใจก็ขอคือเก่าพี่น้องเด้อ นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่า เป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้อำลาพระจากพี่น้องด้วยภาพของ สมุนไพรกำแพงเจ็ดชั้นนะครับหมอยาฮากไม้พร้อมทีมงานก็กล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้องครับ